แดกได้
ลูกเท่าไหร่
10 บาทจ้า
เอาบ่ 10 บาท เอาลูกอะไร
เอาแอปเปิ้ลเขียว
หยิบใส่ตะกร้าเลยครับ
หยิบ หยิบ หยิบเอา ตุ้ยเอาบ่หน่อย
เอาอยู่ เอาอย่างนี้
ป้าเบิ่งก่อน
มาเลือกเลยครับ 10 บาททั้งร้านเลยครับ
เปรี้ยวเด้
เออ มา
50 ครับ
มีองุ่น บลูฮาวาย สตรอเบอรี่ กีวี บลูเบอรี่ ลิ้นจี่ ส้ม โคลา
อ่ะลูกอ่ะ
แพงครับ
ครับ นับดูก่อนนะครับ
ตุ้ยเอาอะไร
ยังก็ได้ผมนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้แอปเปิ้ลเขียว
เลือกเลยครับ
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ยังก่อนเยลลี่
10 บาท 40 บาทครับ
สี่ ห้า หก
นี่ค่ะ
พี่น้องมาซื้อนี่ ลูกอันนี้มาลองชิมเบิ่งพี่น้อง ซื้อเมื่อคืนนี่ไปเที่ยวงานเอง มาชิมเบิ่ง เขาบอกว่า เจาะ อ๋อ อือฮึ เยลลี่ ลองซิมเยลลี่จ้ะ บลูเบอร์รี่ Und sag.
Schmeckt ein bisschen nach Blaubeere.
โอเค.